โรงเรียนเกษตรกร เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ที่นำมาใช้ในการส่งเสริมการเกษตร มีเกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ เกษตรกรร่วมกันคิด แก้ไขปัญหา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และตัดสินใจได้ด้วยตนเอง ในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มปลูก จนกระทั่งเก็บเกี่ยวและหลังการเก็บเกี่ยว โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเกษตรกรไม้ดอกไม้ประดับโดยพืชหลักของเราคือดอกดาวเรือง กลุ่มผู้ปลูกดาวเรืองตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย จากการร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา ในกระบวนการผลิตดอกดาวเรืองของเกษตรกรผู้ปลูกดาวเรือง ได้ประเด็นที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม จึงได้จัดกระบวนการเรียนรู้โรงเรียนเกษตรกรจัดทั้งหมด 4 ครั้ง โดยได้รับเชิญวิทยากรพี่เลี้ยงจากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรหนองคายมาร่วมให้ความรู้แก่เกษตรกร ดังนี้ ครั้งที่ 1 ดำเนินการเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 เป็นการประชุมแนะนำชี้แจงวัตถุประสงค์วิธีการดำเนินการ ทีมวิทยากรพี่เลี้ยงและเกษตรกรทำความรู้จักซึ่งกันและกัน และกำหนดข้อตกลงร่วมกันในการเข้าร่วมฝึกอบรมโรงเรียนเกษตรกร และพูดคุยเกี่ยวกับความคาดหวังของเกษตรกร วิเคราะห์ปัญหาในกระบวนการผลิตดอกดาวเรืองพร้อมกำหนดประเด็นที่จะเรียนรู้ร่วมกัน ครั้งที่ 2 จัดกระบวนการเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 มีการเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกพืช และเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะเมล็ดเพื่อให้ได้ต้นกล้าที่แข็งแรง ครั้งที่ 3 จัดกระบวนการเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 มีประเด็นการเรียนรู้เกี่ยวกับโรคและแมลงศัตรูของดาวเรือง ได้แก่เพลี้ยไฟ ไรแดง หนอนชอนใบ ส่วนโรคของดาวเรืองก็มีโรคเหี่ยวเหลืองและโรคดอกเน่าเป็นต้น พร้อมทั้งได้ฝึกเทคนิคการเด็ดยอดที่ถูกวิธี ลดความเสียหายและช่วยเพิ่มผลผลิต ครั้งที่ 4 ดำเนินการเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2566 เป็นการเรียนรู้เรื่องการผสมปุ๋ยใช้เองและการปลูกพืชหมุนเวียนสลับกับการปลูกดาวเรือง เพื่อพักแปลงตัดวงจรโรคแมลง และทำให้เกษตรกรมีรายได้ตลอดปี โดยได้แนะนำให้ปลูกพืชตระกูลถั่วได้แก่ถั่วลิสง ซึ่งนอกจากราคาดีเป็นที่ต้องการของตลาดยังช่วยปรับปรุงบำรุงดินได้ดีอีกด้วย จากการดำเนินกิจกรรมกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร พบว่าเกษตรกร ได้เรียนรู้ทั้งด้านเทคนิควิชาการภาคทฤษฎี และเพิ่มทักษะภาคปฏิบัติในแปลงปลูก ในสถานการณ์เพาะปลูกจริง ช่วยทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจ เกิดทักษะสามารถแก้ไขปัญหา ในกระบวนการผลิตพืชของตนเองได้อย่างตรงประเด็น